สวัสดีค่ะ ก็อยู่ที่ขอนแก่นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาดูแนวเขตของที่ดินนะคะ แล้วก็พอดูที่เสร็จเราก็มาทำซอยจุกิน พอกำลังกินกินอยู่น้องมันนี่ก็ด้านอยากมีเมีย ด้านไปทำอะไรป้าทอนก็ไม่รู้ ดูแล้วปวดหัวกับน้องเลย อุตส่าห์เอาน้องมาด้วย วันนี้เราก็พักที่ขอนแก่นไปก่อนแล้วกัน วันพรุ่งนี้เราก็เดินทางไปชัยภูมิ แล้วก็กลับนนทบุรีเหมือนเดิมค่ะ
ที่42ไร่2งาน เอ้ย42ไร่3งานกับเท่าไหร่วะกี่ตารางวะจำไม่ได้ ตอนนี้เขาปลูกอ้อยอยู่ มีคนมาปลูกอ้อยตรงที่เรา ซึ่งเขาปลูกมา20ปีไม่ได้จ่ายค่าเช่า แถมยังเอาที่ไปปล่อยเช่าอีก ตามเจ้าของเดิมเล่าให้ฟัง ไร่ละ 1,500 42ไร่เกือบ43ไร่ก็ตกปีละ 60,000 กว่า แล้วจะมาฟ้องครอบครองปรปักษ์เอาที่คนอื่น ซึ่งมิใช่ที่ของตัวเอง มาเพราะเรื่องนี้ตอนนี้เรามาดูที่นากระชังหลังวัดดูที่ชุดมายืนหลังวัดสอบเขตมาย่ำที่ขำชิบหายเลย ชุดย่ำที่ไม่ใช่แบบนี้ <laughs> แต่ดีเตรียมเกงยีนไว้แล้ว แต่ไม่คิดว่าเขาจะสะดวกมาวันนี้แล้วไม่รู้ว่าฝนจะตกไงวันนี้ ก็เลยแบบมาแบบทุลักทุเลดีนะ มีอีบุ เย็นมา
ตกเย็นมาตกเย็นมา
ซอยจุซอยจุจ้าซอยจุ
จุจุจุ จุเด้อจุ
มีแกงเห็ดด้วย แกงเห็ด วันนี้เราจะแกงเห็ดใส่หน่อไม้ นั่นก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะลาวแกง แกงเห็ดใส่หน่อไม้ เรียกอะไร ลาวแกง ไม่ใช่แกงลาว ลาวแกง สดชื่น
มันน้ำมันแตกได้เลยปะ
น้ำแตกแค่แล้วนะ
เออ โอ้ตายกูโอ้ตาย ว่ามันกลัวเลยนะ วันนี้ไป
เอาอีกแล้ว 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 ลูก เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ